สวัสดีครับ ผมก้องช่อง nine D ตอนนี้อยู่ที่ หน้าผา หุบผาหุบเหวใหญ่เหวชัน เขาหินปูน เป็นหินปูนเลยทั้งหมดเลย แล้วก็ มีสายน้ำตกไหลลงมา ชื่อว่าเขาทำเทียมนะ เรียกว่าวัดเขาทำเทียมแต่จริงๆมันก็ไม่ใช่วัดนะมันเป็นสถาน อะไร เป็นจุดท่องเที่ยว เป็นสถานที่เช็คอิน เป็นศาสนสถานอย่างนั้นมากกว่า ภูเขาก็เป็นเขาหินปูนล้วนๆเลยมองเห็นรับรู้ได้เลยว่าเป็นหินปูน แต่ตอนนี้ไม่ได้ไม่ได้มีการระเบิดหิน ไม่ได้มีการ ทำอะไรเกี่ยวกับอุตสาหกรรมหินแล้ว แล้วก็เนี่ยเป็นหน้าผาสูงชันหุบเขา สูงเลย ข้างล่างนี่ก็จะเป็น แอ่งน้ำ ข้างบนก็จะเป็นสายน้ำตกลงมา แล้วก็ถ้าจะแพนกล้องไปทางด้านขวานี่ก็จะเห็น บริเวณที่เป็น อุโมงค์ เป็นอุโมงค์เข้าไป มี พระพุทธรูปที่กราบสักการะให้ชาวบ้านเข้าไปปิดทองปิดทองได้ แล้วก็ ตรงโน้นก็จะเป็น องค์พระองค์ใหญ่ด้านบน เป็นพระแกะสลักองค์ใหญ่ อยู่บริเวณ ด้านบนเป็นประธานของที่นี่เลย แล้วก็มี นักท่องเที่ยว เข้ามา ไม่ขาดสาย ยิ่งวันนี้เป็นวันหยุดเทศกาลตรุษจีน ผู้คนก็จะ มากมายกว่าปกติหน่อย เข้ามาตะกี้นี่ก็ ก็รถก็ติดนิดหน่อยนะ แต่ก็มาได้เพราะว่าทาง สถานที่เขามีที่จอดรถมีอะไรบริการให้ แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ คนที่ผ่านมาทางนี้จะต้องแวะ แวะเข้ามา ถ่ายรูป ไว้เป็นที่ระลึก เขามีรถปั๊บขึ้นบริการด้วยด้านบน มาจอดด้านบนนี่ สำหรับผู้ที่สูงอายุ เข่าขาไม่ดีก็มาได้ มาได้มีรถบริการสำหรับผู้ที่ หนุ่มสาวแข็งแรงแข้งขาดีอยู่ก็ เดินชมทัศนียภาพ เดินชมวิว แล้วก็หามุมสวยๆ ถ่ายรูปได้เลย มี มุมถ่ายรูปสวยๆอีก เยอะแยะหลายมุม มา มา มาเที่ยวกัน คือใครมาที่อู่ทองเนี่ยผมก็แนะนำให้เลย มาที่นี่เลยเป็นที่แรก คือเขาทำเทียม ตรงดิ่งมาเลยตามถนนมาลายแมนสามสองหนึ่ง พอถึงแยกสามแยกจระเข้สามพันก็ตรงมาทางเส้นอู่ทอง หรือทางมาสุพรรณ มาอีกน้อยเดียว แล้วก็เลี้ยวซ้าย ออกจากถนนมาลายแมนสามสองหนึ่ง ประมาณสามกิโล ก็ตรงมาถึงที่นี่เลย สถานที่เขากว้างขวางนะ มีที่จอดลงจอดรถมีห้องน้ำห้องส้วม ให้นักท่องเที่ยว มาเที่ยวได้ แล้วก็บริเวณใกล้เคียงกันนี่ก็จะมี เขาพระ เขากำแพง เขาดิสลัก เขาถ้ำเสือห้าขุนเขาที่อยู่ที่นี่ อยู่ในละแวกนี้ เพราะนั้นก็ หาโอกาสมาแวะ เที่ยวเยี่ยมชม ที่ตรงนี้กันได้เลย เป็นสถานที่เช็คอิน เป็นสถานที่ที่ คนที่มาอู่ทองแล้วก็ต้องแวะมาที่นี่ ก็ลองหาโอกาสหาเวลามา พอดีผมก็ มาประจำมาประจำ เนี่ย เนี่ยบริเวณทางเข้าทางขึ้น ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปด้านบน